สวัสดีครับเพื่อนๆใต้ทางด่วนสเตเดียมทุกคนนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลวันนี้ทีเด็ดบอลวันนี้นะครับก็พบกันเป็นประจำทุกวันครับ หลังเที่ยงเป็นต้นไปทาง channel ใต้ทางด่วนสเตเดียม V2 ทาง YouTube นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับให้กับใต้ทางด่วนสเตเดียม V2 กันด้วยนะครับผมเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ5คู่นะฮะที่เลือกเอาไว้หน้าช่องนะครับก็ มา 2 ตัวเป็น BRL นะครับชนะอาราเบส 3-1 แล้วก็ทางด้านของทรัวสนะครับที่บุกไปชนะบาสเตีย 2-0 นะฮะแต่ว่านิวคาสเซิลเนี่ยเมื่อวานเสมอกับบอร์นมัธนะครับใน 90 นาที 2-2 นะฮะหลุดไปนะครับซาซูโอโร่ครับเมื่อวานก็บุกไปแพ้โรม่า 0-2 รวมไปถึงไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนี่หนักเลยครับโดนสตุตการ์ดบุกมายิงคาบ้านเลยครับ 4-1 นะครับผมอ่ะ นั่นคือของเมื่อวานฮะส่วนวันนี้ 5 คู่นะครับที่จะฝากกันไว้ในเกมฟุตบอลวันอาทิตย์ที่ 11 มกราคม 2569 นะครับ เริ่มต้นกันที่ FA คัพอังกฤษรอบ 3 3 ทุ่มครับปอร์ตสมัธเจอกับอาร์เซนอล เดอะปอมปีปอร์ตสมัธนะครับอยู่ในเดอะแชมเปี้ยนชิพอันดับที่ 21 นะครับ <coughs> โดยมีอยู่ 25 คะแนนจาก 24 เกมนะครับสถิติในบ้านก็ถือว่าพอใช้ได้ครับชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 5 จาก 13 เกมนะครับส่วนอาร์เซนอลนี่คือจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกนะครับผม เกมเยือนในลีกนี่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะฮะ10 แมตช์ชนะไป 6 แล้วก็เสมอ 2 แพ้ 2 นะครับเจอกันหนล่าสุดของคู่นี้ย้อนไปใน FA คัพเมื่อซีซั่น 2020 นะครับเกมนั้นเนี่ยปอร์ตสมัธเล่นในถิ่นและก็แพ้อาร์เซนอลไป0-2 ครับ โดยปอร์ตสมัธนัดล่าสุดนะฮะที่ลงสนามในบอลลีกเนี่ยบุกไปแพ้บริสตอลซิตี้0-5 เลยนะครับส่วนอาร์เซนอลเนี่ยเสมอกับลิเวอร์พูลไปครับนะ0-0 ในบอลลีก เกมในวันนี้เนี่ยปอร์ตสมัธเจ้าถิ่นนะครับก็ภาพรวมในเรื่องของตัวผู้เล่นเนี่ย มีตัวเจ็บล่าสุดเป็นมาร์ค โคนอฟสกี้นะครับโอ้โหคือ ACL อีกแล้วนะฮะพักเป็นปีครับตัวนี้นะครับผมส่วนตัวความหวังนะครับในการ ลุ้นประตูครับก็ยังเป็นพวกอาเดรียนไซเกซิสนะครับศูนย์หน้าของทีมนะส่วนอาร์เซนอลเนี่ยเกมนี้น่าจะให้โอกาสพวกเอเบรเซ่เอลเช่บ้างแล้วนะครับเอลเช่มาดูเอนเก้นะครับกาเบรียลเคซุสคริสเตียนนอร์การ์ดอะไรพวกนี้น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงบ้างแล้วนะครับผมก็วันนี้เนี่ยตามโจทย์แล้วก็อาร์เซนอลบุกไปเหนือกว่านะครับอยู่ที่ 2 ชั้นนะฮะ ภาพรวมเนี่ยอาร์เซนอลก็ยังค่อนข้างจะดูเหนือกว่าเยอะนะครับแม้ว่าจะมีการ rotation ตัวสำรองลงไปเล่นแต่ว่าตัวสำรองของอาร์เซนอลในชุดนี้ต้องบอกว่าคุณภาพมันทดแทนชุดใหญ่ได้อยู่แล้วนะครับก็แทบจะเหมือนชุดใหญ่ของพวกเขานั่นแหละนะครับแล้วก็ลูกทีเด็ดที่ขาดในการเล่น set play set piece ก็ยังน่ากลัวเหมือนเดิมครับโอกาสบุกชนะถึง 2-3 มีความเป็นไปได้เยอะนะครับไม่น่าจะใช่ปัญหาครับคิดว่าทำได้ครับก็ ขอเลือกลุ้นไปที่อาร์เซนอลนะครับว่าจะถล่ม ปอร์ตสมัตไปได้แบบขาดลอยนะครับ <coughs> คู่ที่2ครับไปที่ศึกเกาโชเซเรียอาของอิตาลีครับตี 2:45 นาที อินเตอร์มิลานครับวันนี้เนี่ยจะเจอกับนาโปลีนะครับ อินเตอร์จ่าฝูงครับ42คะแนนครับในบ้าน9เกมชนะ7แพ้2ส่วนนาโปลีที่4ครับ38แต้มครับตอนนี้เนี่ยห่างกันอยู่4คะแนนด้วยกันนะครับถ้าแพ้นี่โดนฉีกเลยนะสำหรับนาโปลีนะครับ10เกมเยือนเนี่ยชนะไป6แล้วก็แพ้4นะครับ อินเตอร์เนี่ย ช่วงหลังนะครับในเกมลีกถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับถ้าเอาเฉพาะบอลลีกนี่ชนะมาติดต่อกันเนี่ย6เกมเข้าไปแล้วนะครับล่าสุดก็เพิ่งบุกไปอัดปาม่านิ่มๆครับ2-0นะครับ ส่วนด้านของนาโปลีครับนะหลังจากได้แชมป์ซูเปอร์โคปาอิตาเลียมานะครับ กลับมาเล่นในลีกก็ชนะ2แมตช์ติดนะฮะชนะเคโมเนเซ่ 2-0 ชนะ ลาซิโอ 2-0 แต่ว่าเกมล่าสุดเล่นในบ้านนะฮะแต่ว่าเสมอเวโรนาซะงั้นนะครับ2-2นะครับ ตัวผู้เล่นในวันนี้ครับอินเตอร์เนี่ยจะมีเจ็บอยู่ประมาณ 5-6 ตัวนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ตัวหลักเท่าไหร่นะครับพวกบรรดาตัวหลักยังสามารถเลือกใช้งานได้ครับ ส่วนหน้ากัปตันทีมอย่างลาตาโรมาติเนสก็ปักหลักได้ครับส่วนคู่หัวหอกเนี่ยอาจจะสลับมาใช้มาคุสตูรามในเกมนี้ครับแผงมิดฟิลด์ก็มีโอ้โหตัวหมุนเวียนเยอะครับแต่พวกฮาคานชาโนกูอะไรพวกนี้ก็เป็นตัวยืนเหมือนเดิมนะครับ ส่วนทางทัพนาโปลีครับยังมีตัวเจ็บ เยอะเหมือนเดิมนะอองกิสซาเดอร์บอยลูกากูบิลลี่กิลมอร์ล่าสุดเดวิดเนเลสก็เหมือนจะมีปัญหาไปตัวด้วยนะครับรวมๆแล้วเกมนี้เนี่ย ตัวหายไปเยอะพอสมควรนะฮะก็ แนวรุกน่าจะมี เอลิฟเยมาสนะครับมีลัสมุชฮอยลุนมีโนอารังนะครับตรงกลางก็มีสกอตแม็กโทมิเนปักหลักอยู่นะครับก็วันนี้เนี่ยเป็นเจ้าถิ่นนะครับก็คืออินเตอร์มิลานนะครับเหนือกว่าที่ <coughs> เกือบ1ชั้นนะครับก็ถือว่าอินเตอร์เนี่ยดูพร้อมกว่าด้วยนะ ในเรื่องของสภาพทีมนะครับตัวเจ็บเยอะก็จริงแต่ว่ามันไม่ใช่ตัวสำคัญสักเท่าไหร่นะครับผิดกับนาโปลีที่มีแข้งแกนหลักเนี่ยเจ็บไปหลายตัวนะครับจริงๆแล้วก็ถือว่า ได้เปรียบแต่ก็ไม่ถึงขนาดแบบโอ้โหจะขาดขนาดนั้นนะฮะเกือบ1ชั้นผมว่ามันก็ดูค่อนข้างแพงนะครับโอกาสชนะน่าจะเบียดมากกว่านะครับแล้วก็น่าจะมีมุมเสมอกันสูงด้วยนะครับเพราะว่าเจอกันช่วงหลังก็มักจะ เสมอเลยครับในบ้านของอินเตอร์เนี่ย 1-1 มา2ครั้งแล้วนะครับเกมนี้ก็อาจจะสกอร์เดิมครับอาจจะ 1-1 ฮะขอเชียร์ที่นาโปลีนะครับ <coughs> คู่ที่3นะครับไปที่บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับผมโบรุสเซียมุนเช่นกลัดบักเจอกับเอาส์บวกครับเตะ 3 ทุ่มครึ่ง กลัดบักที่12นะครับมีอยู่16แต้มจาก15เกมครับ8เกมในบ้านเนี่ยชนะ1เสมอ3แพ้4นะส่วนเอาส์บวกครับอันดับ15ครับ14แต้มจาก15เกมนะครับ7เกมเยือนชนะ1เสมอ1แพ้ไป5นะครับเกมล่าสุดของโบรุสเซียมุนเช่นกลัดบักครับพวกเขาเนี่ยบุกไปแพ้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ0-2ส่วนเอาส์บวกครับ พวกเขาเล่นในถิ่นฮะแล้วก็เสมอกับแวร์เดอร์เบรเมนไปครับ0-0นะครับ วันนี้เนี่ยทางด้านของโบรุเซียมึนเช่นกัดบักนะครับตัวผู้เล่นที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่ตอนนี้เนี่ยมันก็จะมี รวมๆอยู่ประมาณ 4-5 รายนะครับโดยตัวหลักในเกมนี้ครับกองหน้าก็ยังเป็นฮาริช ทาบาโกวิชเหมือนเดิมนะครับโดยจะมีทางด้านของฟอเรนนอยส์ฮาฟนะครับที่จะเป็นตัว <coughs> ปั้นเกม อีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนทัพเอาส์บวกเนี่ยนะครับผม เกมนี้ก็น่าจะ จัดผู้เล่นคล้ายๆกับเกมล่าสุดนะฮะที่เสมอกับเวเดอร์เบรเมนครับโดยจะมีศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นมาริอุสโวฟนะครับแล้วก็บรรดาแผงมิดฟิลด์ก็จะมีทางด้านของอเล็กซิสโคชมอริสอะไรพวกนี้นะที่เป็นตัวสำคัญนะครับ ก็วันนี้เนี่ยตามโจทย์แล้วเป็นกลัดบัก เจ้าบ้านนะฮะเหนือกว่าที่ ครึ่งชั้นบังคับชนะนะครับ จริงๆเจอกันเนี่ยนะครับกลายเป็นเอาส์บวกที่ดีกว่าในช่วงหลังนะครับ2ซีซั่นหลังเนี่ยเอาส์บวกบุกมาชนะได้ทั้ง2ครั้งเลยนะครับก็ทำให้ฟอร์มในปัจจุบันเนี่ยมันก็ถือว่าไม่ได้มีใครดีกว่าใครด้วยฮะมันก็ยังดูค่อนข้างสูสีกันแต่ว่าเอาส์บวกซีซั่นนี้เนี่ยเล่นเกมเยือนอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่า7เกมมันชนะแค่1เท่านั้นนะครับแต่ว่าโอกาสเสมอยังมีครับแล้วก็โอกาสพลิกล็อกก็ยังพอมีโอกาสเล็กๆนะครับแต่เชื่อว่าโอกาสเสมอมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงมากสำหรับเกมคู่นี้ครับดังนั้นคู่นี้ก็ต้องเชียร์ไปที่ทีมเยือนครับเอาส์บวกนะครับ <coughs> คู่ที่4นะครับไปที่ลาลิก้าของสเปนครับในเวลา 4 ทุ่ม 15 นาที เลปาเต้เจอกับเอสปันยอนนะครับเลปาเต้เนี่ยรองบ๊วยครับอันดับ 19 13คะแนนจาก 17 เกมในบ้าน 7 เกมนี่เสมอ 2 แพ้ 5 นะครับ ก็ถือว่าผลงานย่ำแย่เลยนะครับส่วนเอสปันยอนนะครับทีมอันดับที่ 5 ของตารางคะแนนนะครับก็ 33 คะแนนจาก 18 เกมนะก็ถือว่าผลงานค่อนข้างจะ ยอดเยี่ยมนะครับสำหรับเอสปันยอนนะครับ เกมนั้นล่าสุดครับทางด้านของเลบันเต้เนี่ยบุกไปชนะเซบีย่ามาได้ครับ3-0 ส่วนเอสปันยอนนะครับพวกเขาเนี่ย เจอกับบาร์เซโลนานะครับเป็นดาร์บี้แมตช์แคว้นกาตาลันนะครับแล้วก็แพ้ไป0-2 แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยในลีกพวกเขาชนะมา 5 เกมรวดเลยนะสำหรับเอสปันยอนเนี่ยนะครับ เลบันเต้เกมนี้ครับมีแบน1ฮะแล้วก็เจ็บไปอีก3นะครับตัวลุกก็ยังหวังพึ่งไปที่อีวานโรเมโรเหมือนเดิมนะครับส่วนทางด้านของเอสปันยอนเนี่ยพอโรซาโน่นะฮะวันนี้ติดแบนนะครับติดแบนไป1ตัวเท่านั้นที่เหลือพร้อมหมดเลยนะครับผมก็ตัวลุกใช้พวกโรเบโตคาเอนนะครับมีพอมิราพิน่าอะไรพวกนี้นะที่เป็นตัวหลักได้นะครับ ก็โจทย์ในวันนี้เนี่ยเป็นทางด้านของเอสปันยอนนะทีมเยือนที่บุกมาเหนือกว่าอยู่นิดหนึ่งนะครับเอสปันยอนซีซั่นนี้เนี่ยถือว่าเกมเยือนพัฒนา ได้ดีขึ้นนะครับปกติจะเป็น ทีมที่เล่นเกมเยือนได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าซีซั่นนี้เนี่ย ถือว่า ดีเลยนะชนะ4จาก8เกมนะครับเกมนี้เนี่ยเจอเลปาเต้ที่กำลัง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แม้ว่าเกมล่าสุดมันจะชนะเซบีย่ามาได้ก็ตามนะครับแต่ว่าเกมนี้เนี่ยภาพรวมเอสปันยอนดูเหนือกว่านะครับจอที่เดียวแบบนี้ผมว่าเอสปันยอนน่าเชียร์กว่าครับเชียร์ทีมเยือนดีกว่าเอสปันยอนจะบุกไปทุบเลบันเต้ได้นะครับ ปิดท้ายไปที่กรุ๊ปเดอะฟรองก์ฝรั่งเศสนะครับโชโซเจอกับลองส์นะครับในเวลา2 ทุ่ม โซโชเนี่ยทีม ตอนนี้เนี่ยหล่นมาอยู่ลีก3แล้วนะครับนะอยู่อันดับ3ของลีกนะฮะส่วนลองส์เนี่ยคือจ่าฝูงของฝรั่งเศสในตอนนี้ครับจ่าฝูงของลีกเอิงนะครับ โซโชเนี่ยฟอร์มดีนะครับบอลถ้วยล่าสุดนี่ชนะเบนทูนะครับ 4-2 นะฮะแต่ว่า เกมลีกก็ชนะมาเรื่อยๆนะ ส่วนลองส์เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่ากำลังโหดมากนะครับตอนนี้ในลีกนี่ล่าสุดบุกไปยิงตูลูส 3-0 นะครับ ในบอลถ้วยก็ ชนะเฟนีฮะ 3-1 คือค่อนข้างจะดูเหนือกว่าเยอะนะครับโดยทางด้านของลองส์เนี่ยนะครับในรายการนี้นะครับตัวผู้เล่นก็น่าจะคล้ายๆกับ ที่ชนะเฟยีมานะครับมีทางด้านของซาอุช อับดุลฮามิชนะครับมีทางด้านของโฟฟาน่า อะไรพวกนี้นะครับฟลยองโชโตกานะฮะออกสตาร์ตตัวจริง ซึ่งคู่นี้เนี่ยตามโจทย์แล้วเป็นทีมเยือนลองส์นะฮะเหนือกว่าที่1ชั้น ก็ด้วยความที่ลองเนี่ยเป็นทีมที่ใหญ่กว่านะครับมาจากลีกสูงสุดแถมฟอร์มดีกว่าด้วยนะครับฟอร์ม กำลังมั่นใจสุดๆโอกาสที่จะบุกมาชนะยังมองว่าเป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะครับก็ลุ้นประตู2เท่านั้นเองแล้วเชื่อว่าไม่น่าจะยากเกินไปด้วยนะฮะคู่นี้ขอเลือกเชียร์ทีมเยือนครับลองส์นะครับ <coughs> อ่ะวันนี้ครับ5ตัวครับมีอาร์เซนอลนะฮะมีนาโปลีมีอัลส์บวกมีเอสปันยอลแล้วก็ลองส์นะครับที่ฝากไว้ในวันนี้นะครับ นี่คือตัวเลขที่นำมาฝากกันครับยังไงก็ลองเอาไปพิจารณาเพิ่มเติมกันดูครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับวันนี้ขอให้ท่าน happy มีความสุขเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ